ที่ที่วัดนะท่านกำลังสร้างเจดีย์องค์หนึ่งเพื่อจะอุทิศให้กับบรรพบุรุษที่เป็นชาวกรุงศรีอยุธยาที่ไปอยู่ที่ที่ฝั่งพม่านะครับก็กำลังสร้างท่านใดที่ตามจากจากเพจปันก็จะทราบดีนะครับปันก็จะประชาสัมพันธ์อยู่บ่อยๆนะครับก็ท่านใดอยากจะร่วมบุญหรือว่าสมทบ บุญนะครับก็ ในระหว่างที่จัดกิจกรรมก็ร่วมบุญได้นะครับเพราะว่าท่านกำลัง สร้างเจดีย์เพื่อจะอุทิศให้กับบรรพบุรุษที่อพยพไปอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับซึ่งน่าจะเป็นที่เดียวที่มีการสร้างแบบคล้ายๆกับ แบบ อยุธยาที่อยู่ที่อยู่ในหมู่บ้านสุขะ
เห็นเห็นว่าใช้ใช้แบบเจดีแบบไทยด้วยฉันเห็นแบบๆอยู่นะครับ
ครับผม ใช่ใช่
พี่พี่ปุ้มมีอะไรไหมครับ ก็เดี๋ยวเราน่าจะเข้าช่วงท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวขออีกสักหนึ่ง อ่าเพราะว่าเดี๋ยวแบบคุณยายคุณยาย <laughs> ครับ
ให้ให้อีกสามคำถามแล้วกัน
อ่าให้อีกสามให้อีกสามครับ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณปันและก็คณะนะครับ ที่ได้นำพา พี่น้องเราจากพม่ามาพบกับ คนรุ่นเราขนาดนี้นะครับ ผมมนตรีรักษาดีนะครับอดีตสจ พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นคนอยุธยาแท้ๆนะครับสืบเชื้อสายไปหลายชั่วอายุคนก็ไม่มีผสมที่ไหนเลยชาวนาเป็นชาวนานะครับ ในช่วงที่ผมเป็นสจเนี่ยนะครับผมได้ ริเริ่มก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ให้กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่วัดพรานนกหรือบ้านพรานนกนะครับ เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์นะไม่ใช่อนุสาวรีย์หรือว่า อนุสรณ์สถานนะครับใหญ่มากนะครับ ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี ที่เรียนให้ทราบอย่างนี้เพราะว่าผมสนใจประวัติศาสตร์นะครับ ในช่วงที่พระนครศรีอยุธยาเสียให้กับพม่าเนี่ยนะครับตามประวัติศาสตร์ก็ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นัก แต่เท่าที่ มีได้ศึกษานั้นอาจจะมีถึงสองแสนคนนะครับที่ถูกกวาดต้อนไปโดยเฉพาะพระราชวงศ์ในประมาณ สองพัน พระองค์นะครับ เพราะนั้นในช่วงปี สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยนะครับ ถ้าคนอยุธยาต้องถูกกวาดต้อนไปอยู่พม่า สองแสน คนเนี่ย ป่านนี้น่าจะเป็นล้านแล้วนะครับ <laughs> น่าจะเป็นล้านแล้ว ทีนี้การที่คุณปันและคณะได้นำ